กลับมาในช่วงนี้นะครับเราจะพูดคุยเกี่ยวกับโครงการลูกทุ่งไม่มีแดดแสดเทาบันเทิงศิลป์ครั้งที่ 6 นะครับพูดคุยกับอาจารย์ศิวดลมาตราชครับนักวิชาการละครและดนตรีอาจารย์ที่ปรึกษาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
อาจารย์จากมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับซึ่งโครงการลูกทุ่งไม่มีแดดเนี่ยฟังดูแล้วเอ๊ะไม่มีแดดอะไรยังไง
ทำไมต้องเป็นไม่มีแดด
รายละเอียด โครงการเป็นยังไงครับ
ก็คือเป็นโครงการของนิสิตวงดนตรีลูกทุ่งมหาลัยนเรศวรนะครับที่เขาได้ คิดสร้างสรรค์โครงการนี้ขึ้นมาเขาก็ตั้งชื่อโครงการลูกทุ่งไม่มีแดดลูกทุ่งไม่มีแดดก็คือเราจะไม่เล่นตอนกลางวัน
อ่า
เพราะว่าถ้าเล่นตอนกลางวันเนี่ย
แดดจะแรง
แดดจะแรงแดดบ้านเรายิ่งเบาๆอยู่
โอ้โหแผดเผา
ร้อน
นะ
ค่ะ
มากครับ
เทาแสดบันเทิงศิลป์ก็คือเทาแสดก็คือสี่ของมหาลัย
สี่มหาลัย
ครับผม
เอาบันเทิงศิลป์ก็คือ มีความเป็นลูกทุ่งมีความมันมีความแบบ
พูดถึงลูกทุ่งต้องแบบบันเทิงเริงใจ
วงชายวงลูกทุ่งเราคือ
อ๋อ
เกิดมาเพื่อสร้างสีสันให้กับ มหาลัยอะไรเงี้ยครับ
ครับนี่คือที่มาของชื่อโครงการ
แล้วก็จัดมา
ครับผม
ใช่ปีนี้ปีที่6แล้วนะคะ
ปีที่6
อาจารย์ได้เติมสีสันเข้าไปยังไงบ้างเพราะว่าทุกปีก็สร้างแบบความกระหึ่มความบันเทิงใจในมหาลัยอยู่แล้วปีนี้ปีที่6มีอะไรที่แตกต่างจากปีก่อนๆบ้าง
ครับผม จริงๆต้องเท้าความสลับการแสดงแต่ละปีนะครับแต่ละปีเราก็จะมีธีมรูปแบบโชว์ที่แตกต่างกันนะก็จะยึดตรง
ค่ะ
การเมืองการปกครองช่วงนั้นเป็นยังไงบ้าง
อ่
ครับ
สถานการณ์บ้านเมืองเป็นยังไงบ้างอย่างปีที่แล้วเราก็จะชื่อตอนที่ว่าตะลึงงานหันสีก็คืออยากจะให้คนเนี่ยได้รู้ว่าลูกทุ่งเนี่ยมันเจ๋งยังไงเวลาโชว์มันมาเนี่ยอลังการยังไงแต่ปีนี้ในธีมที่มีชื่อว่ามามันให้มันแตก
า โอ้โหมามันให้มันแตก
ครับผมก็คือปีนี้จะ คอนเซ็ปต์ของเราคือลูกทุ่งต้องทันสมัย
ครับ
ต้องมันอย่างเดียว
ลูกทุ่งโซเชียลมีเดียเลยไหมคะอาจารย์
ประมาณนั้นนะ
โอ้โห
ก็คือเข้าถึงกลุ่มวัยรุ่นแต่ว่าก็ยังมีความเป็นลูกทุ่งนะฮะก็ยังแบบเอาใจพ่อยกแม่ยกคุณพ่อคุณแม่นะครับเหมือนเดิม
ครับ คือมีความเป็นลูกทุ่งด้วยแล้วก็สามารถที่จะดึงดูดกลุ่มผู้ฟังที่เป็นวัยรุ่นได้ด้วย
ค่ะ
ได้ด้วยครับผม
คือปกติวัยรุ่นเนี่ยอาจจะ จำนวนไม่มากนักที่จะสนใจ
ที่จะดูลูกทุ่ง
เรื่องของเพลงลูกทุ่งแต่นี้สามารถที่จะดึงได้
ครับผม ครับ
แล้วเสื้อผ้าหน้าผมของเหล่าแดนเซอร์ยังเป๊ะอยู่ไหมคะอาจารย์
เสื้อผ้าหน้าผม ตามคอนเซ็ปต์ลูกทุ่งต้องมีเพชรมีขนไก่ขนนกวิบวับเพราะว่าขาดไม่ได้
วิบวับวิบวับ ใช
ต้องมีเข้ามาแน่นอนความอลังการก็ยังคงมีเหมือนเดิมนะแล้วก็ปีนี้เรื่องชุดเสื้อผ้าเนี่ยเรา
่
ถือว่าทำการบ้านมาดีในแต่ละเพลงให้เข้ากับคอนเซ็ปต์ของเพลง
ค่ะ จะแบบโอ้แบบโบราณแบบเป็นสุ่มๆไหมคะอาจารย์ไม่มีสุ่มให้ดูแล้วนะ
ไม่มีฮะไม่มีเพลงช้าเลยครับปีนี้
เน้นเป็นเพลงเร็ว
30-40 กว่าผลงานเพลงไม่มีเพลงช้าเลย
โอ้โหอาจารย์คะต้องพกน้ำไปจิบกันเลยนะคะเพราะว่าต้องแบบเต้นตามร้องตามกันแน่ๆเลย
ครับผม ครับผมนอกจากโชว์ที่เป็นเพลงสนุกสนุกแล้วเนี่ยเรายังมีตลกน้องเหลือมสีนะครับที่ จะมาออกเป็นตลกให้เราแล้วก็จะมี
อือหือ
ขนขบวนแตรวงขนาดใหญ่
แต่วงงานบวชเนี่ยนะคะอาจารย์
งานบวชขนาดใหญ่ครับมา
แต่แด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 
ขึ้นเวทีเลยนะฮะ
ขึ้นเวทีแล้วก็ enjoy กับคนดูด้านล่าง
ครับผม
ต้องเชิญชวนคนดูมาดูเยอะๆ
กิจกรรมดีๆแบบนี้อาจารย์จัดเมื่อไหร่ที่ไหนอย่างไร
จัดวันที่10มีนาคมนี้นะครับวันพรุ่งนี้เองนะครับ
วันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้
ตอนเวลา 18:00 น.
แดดล่มลมตก
ที่ อาคารอเนกประสงค์
6 โมงเย็น
ที่โดม 6 โมงเย็น
ครับผม
แอร์เย็นฉ่ำ
ครับไม่มีแดดนะฮะ
นะครับแอร์เย็นฉ่ำ
ก็เวลาเต้นไปก็จะแบบว่าแอร์เย็นเต้นสบาย
แอร์เย็นเต้นสบายชมฟรีด้วยนะครับสำคัญ
ครับ
อุ้ยกำลังจะถามเลยค่ะอาจารย์ว่ามีบัตรหรือเปล่าชมฟรีด้วย
ชมฟรีนะครับชมฟรีแต่ก็อยากให้ทุกคนรีบๆไปสัก 5:30 6 โมงไปจับจองที่นั่งได้เลยนะครับ
รองรับคนได้กี่คนคะอาจารย์
ตอนนี้จัดที่นั่งไว้ประมาณ 2,000 ที่นั่ง
ครับ
ครับผม 2,000 ที่นั่ง
คือต้องใช้บัตรใช้อะไรในการเข้างานหรือเปล่าครับ
ไม่ต้องครับไม่ต้อง คุณพ่อคุณแม่ไปเลยพ่อแม่พี่น้องแฟนรายการ ครับไปเลยไปลงทะเบียนแล้วก็ ถ้าบอกว่ามาจากรายการเราเนี่ยผมจัดที่นั่ง ช่วงหน้าๆให้เลย
โอ้โหมาจากรายการบอกข่าวเล่าเรื่องนะคะชมผ่านทาง
อ๋อ
NBT
ครับ
ครับผม
จัดที่นั่งด้านหน้าพิเศษให้โอ้โห
มี VIP ให้ข้างหน้านะฮะ
ครับผมสามารถเลือกได้เลย
ขอบพระคุณอาจารย์มากขอบพระคุณมากขอบคุณอาจารย์มาก
ขอบคุณครับ
ครับ
เลือกได้เลยนะอยู่ใกล้ติดขอบเวทีคุณเจต
ครับและในส่วนของการแสดงเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่อยากจะไปเข้าไปดูโครงการลูกทุ่งไม่มีแดดเนี่ยในครั้งนี้เข้าไปเขาจะได้ชมอะไรบ้างครับ
จริงๆเป็นความสามารถของน้องๆนิสิตนักศึกษาภายในมหาลัยนะครับทีนี้เด็กๆที่เป็นนักร้องเนี่ยจริงๆเนี่ยเราทำการคัดเลือกคัดสรรน้องๆจาก80 คนให้เหลือแค่15 คนสุดท้าย
โอ้โห คัดเลือก
ที่เขาสามารถร้องได้ตามคอนเซ็ปต์ที่เราต้องการ
ครับ
ส่วนใหญ่น้องๆก็จะไปผ่านรายการแข่งขันประกวดต่างๆเวทีใหญ่ๆมาแล้วส่วนน้องๆแดนเซอร์เนี่ยก็คือเราก็คัด ฝึกเขานะครับเรียนพื้นฐานกันมาเป็นเดือนละแล้วก็นักดนตรี งานเราเป็นงานเล่นสดนะครับไม่มีเปิด backing track เล่นสดดนตรีสด
อืม ครับ
ใช้เครื่องเป่าเหมือนกับของโบราณอย่างนี้เลย
แดนเซอร์นี่เต็มหรือยังคะอาจารย์จะสมัครสักคนหนึ่ง
ได้ครับมี แบบ
แดนเซอร์กิติมศักดิ์
แดนเซอร์กิตติมศักดิ์
จะไปเต้นใช่ไหมครับ
จะไปเต้น
แต่ว่าเดี๋ยวเรียกรถพยาบาลมารอไว้
ได้ค่ะปั๊มหายใจด่วนเหนื่อยเกินไม่ได้
ตอนนี้น้องๆเนี่ยมีชุดการแสดงชุดหนึ่งที่จะแสดงให้คุณผู้ชมรับชมในขณะนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยครับ
ใจ ของอะไรก็ไม่ต้องเอามาฝากฉันรักตัวไม่ได้รักของฝากหิ้วให้ลำบากมาฝากทำไม แต่ตอนนี้ฉันเดือดร้อนหาเงินผ่อนแทบไม่ไหว ฉันเดือดร้อนอีกตั้งบ้านค่าเช่าบ้านก็ยังติดไว้ ฉันรักเธอไม่ได้หวังกอบโกยอ้อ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 ยแต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม ฉันรักตัวชอบตัวแน่แท้ถึงจะแก่ฉันก็ไม่แคร์ใครดอก ฉันรักจริงไม่ได้หวังปอกลอกถ้อยคำที่บอกเชื่อได้เชื่อได้ แต่เย็นนี้สิข้าแชร์ไม่มีส่งแน่เชื่อไหม ไม่อยากไป รบกวนมันจะชวนให้คุณข้องใจ อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ <laughs> แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ <laughs> แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม ฉันรักตัวชอบตัวแน่แท้ถึงจะแก่ฉันก็ไม่แคร์ใครดอก ฉันรักจริงไม่ได้หวังบอกหลอกถ้อยคำที่บอกเชื่อได้เชื่อได้ แต่เย็นนี้สิข้าแชร์ไม่มีส่งแน่เชื่อไหม ไม่อยากไป รบกวนมันจะชวนให้คุณข้องใจ อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ <laughs> แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ <laughs> แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม เงินน่ะมีไหม เงินน่ะมีไหม